สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะโบเอาน้ำหอมโทนกลิ่น Iris ตัวใหม่ที่โบได้มานะคะ แล้วก็ใช้จริงจังนะคะในช่วงปีนี้นะคะ มาฝากเพื่อนๆค่ะ ซึ่งเป็นโทนกลิ่นที่ออกกลิ่น Iris แน่นอนนะคะ เมื่อก่อนนะคะ เวลาโบซื้อน้ำหอมเนี่ย โบจะดูโน้ตค่ะว่าตัวที่โบตั้งใจจะไปซื้อเนี่ยมีโน้ต Iris ไหม แล้วก็ปฏิเสธการซื้อนะคะ เนื่องจากว่า น้ำหอมที่มี Iris เป็นส่วนผสมอะมักจะมีความเป็นแป้ง ซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยไม่ชอบแป้งเลยนะคะ ไม่ชอบเลย แล้วก็รู้สึกว่ามันตึบ แล้วก็พอใช้ไปเนี่ย เราไม่รู้วิธีการสเปรย์ค่ะ ว่าให้มันแบบเบามือยังไงนะคะ แต่ช่วงหลังๆมาเนี่ย พอเวลาไปซื้อน้ำหอมมาใช้โดยที่ไม่ได้ดูโน้ตไปก่อน หรือว่าบายๆซื้อมาแล้วเกิดความแบบว้าวประทับใจอย่างเงี้ย พอมาดูส่วนผสมเนี่ย ปรากฏว่ามันมีโน้ตที่สำคัญที่สุดก็คือโน้ต Iris นะคะ ที่อยู่ในน้ำหอมที่โบชอบเป็นส่วนใหญ่นะคะ ก็เลยเพิ่งมารู้ตัวค่ะว่าตัวเองเนี่ยชอบ Iris ค่ะ มีใครชอบ Iris บ้างคะ ลองมาตามกันดูนะคะ ว่าโบได้น้ำหอม Iris อะไรใหม่ๆมาบ้างค่ะ วันนี้นะคะก็มาบอกเล่าให้ฟังค่ะสำหรับใครที่ชอบโทนกลิ่น Iris นะคะ เป็นกลิ่นที่ออก Iris แน่นอนตัวแรกนะคะ ก็คือเป็นคอลเลคชันพิเศษของ Dior นะคะ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่ ราคานะปัจจุบันนี้ก็คือแบบ มันไปไกลแล้วนะคะ ตอนที่โบซื้อเนี่ย ช่วงแรกโบซื้อที่ราคา 3,600 บาทนะคะ แล้วก็เขาก็กระเถิบขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ก็กลิ่นนี้เป็นโทนกลิ่น Iris ที่เรียกว่าหอมเบานะคะ เคยรีวิวไปแล้วค่ะ กลิ่นนี้ชื่อว่า Dioramour ค่ะ มีหลาย Dior Dior Lismo Dior Lisma นะคะ หลายเลยนะคะ แต่ว่าขวดนี้จะเป็นกลิ่นที่โบได้จากน้องพนักงานเขาแนะนำให้ฟังค่ะว่าพี่ๆลองซื้อกลิ่นนี้ ลองดมกลิ่นนี้เขาแนะนำกระซิบมาว่าไม่ค่อยมีใครพูดถึง แต่ว่าตัวเขาเองใช้เนี่ยเขาบอกเขาชอบมาก แล้วก็เป็นกลิ่นที่แบบเซ็กซี่เบาๆอ่ะ Dioramour นะคะ กลิ่น Iris แน่นอน เป็นโทนกลิ่น Iris ที่มีความเป็นแป้งๆ เป็นความฝุ่นเฟื่อนทึบนิดนึงนะคะ แล้วก็มีกลิ่นโทนดอกไม้ขาวผสมกับ Iris นะคะ ซึ่งตัวเนี้ยจะแนะนำว่าให้สเปรย์แบบห่างๆทุกคน ห่างมากๆ สเปรย์กระจายแบบนี้ค่ะ ห่างแบบนี้นะคะ เพื่อที่ให้เขาอะมาอยู่ที่ตัวเราแบบเป็นละออง แล้วเราได้กลิ่นในช่วงแบบปลายๆของเขาค่ะ หอมจริงๆ หอมมากๆเลยนะคะ เป็นกลิ่นที่นุ่มนวล หอมแบบเซ็กซี่เบาๆนะคะ ตัวนี้อย่าสเปรย์จ่อ จ่ออย่างนี้จ่ออย่างนี้ไม่แนะนำเลย เพราะว่ามันจะทำให้เราตึบมากๆเลยนะคะ วิธีการสเปรย์ของตัวที่แบบแน่นๆเป็นฝุ่นเยอะๆเนี่ยก็ให้สเปรย์แบบนี้เราจะรู้สึกว่าเราเป็นเหมือนทาแป้งแล้วมันฟุ้งมาแบบเบาๆ อันนี้คือตัวหนึ่งค่ะที่แนะนำสำหรับใครอยากได้เซ็กซี่แบบเบาๆนะคะ Dioramour ค่ะ ก็ติดทนนานมาก ตัวนี้ติดทนนานมากๆเลยนะคะตัวถัดมานะคะก็เป็นของ YSL ค่ะ เป็นคอลเลคชันพิเศษอีกเช่นเดียวกันค่ะ กลิ่นชื่อว่า Trench ค่ะ ใช้เยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าถ้าคิดอะไรไม่ออก อยากได้กลิ่น Iris เอาตัวนี้ค่ะ เพราะว่าเขาจะมีการออกมาเป็น Iris จริงๆ Iris จริงๆ ถ้าจะเปรียบเทียบก็คล้ายๆกับ Iris ของ Prada นะคะ ตัวนั้นก็คล้ายตัวนี้แต่ตัวนั้นจะเป็นแป้งมากกว่า แต่ตัวนี้ไม่แป้ง ตัวนี้มีความเป็นฝุ่น เป็นฝุ่นที่เม็ดหนาๆ ไม่ได้ฟุ้งจนกระทั่งเราหายใจไม่ออก แล้วก็มีความเป็น earthy ติดดินนะคะสำหรับตัว Trench นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะหอมมากๆสำหรับ Trench นะคะ ใช้ง่ายนะคะ ใช้ง่ายกระจายตัวดีแล้วก็ติดทนนานด้วยนะคะสำหรับ Trench ค่ะ ตามชื่อเขานะคะ Trench ก็คือเป็นภาพลักษณ์ของความคลาสสิกเนาะ Trench Coat นะคะ ก็จะได้ภาพลักษณ์ของ Iris ที่มีความคลาสสิกมากๆค่ะ ตัวหนึ่งค่ะ ตัวถัดมานะคะ สวยมาก ขวดสวยมากนะคะ ตัวนี้คือแบรนด์ Noème แล้วก็ขวดของเขาเนี่ยจึ้งมากเลยทุกคนโบได้ไวออลมาจากคุณทอมนะคะ ป้ายยาหนักมากนะคะ ตัวฝาเขาจะเป็นรูปงูค่ะ สังเกตไหมคะ เป็นหัวงูนี่ ตรงนี้หัวงูแล้วก็ท้ายงูนะคะ หางงูแล้วก็ฝามีความหนักมากหล่นนี่คือต้องถือแบบระมัดระวัง แล้วก็ไม่กล้าทำตกเลยนะคะ กลัวว่าฝาเขาจะเสียหายนะคะ เขาจะเป็นกลิ่นแบบ เป็นกลิ่นลอยละล่อง เป็นกลิ่นที่มีความละเอียดละออ มีความฟุ้งแบบเบาๆนะคะ เนี่ย แล้วก็ลักษณะแนวกลิ่นคือ ตอนแรกอะได้กลิ่นครั้งแรกคือแบบ เฮ้ย ทำไมมันหอมได้อย่างนี้ ไม่เคยได้กลิ่น Iris แบบนี้เลยนะคะ มันจะเหมือนเป็น cosmetic น้อยๆค่ะ แต่เมื่อเราใช้แบบ full wear ทั้งวันแล้วเนี่ย ตัวนี้เขาจะกระจายมาแบบระเหยขึ้นมาให้เราได้กลิ่นตลอดเวลา ติดอยู่ที่ปลายจมูก สูดเข้าไปอยู่ที่จมูกเราตลอดเวลานะคะ ไม่เป็นแป้ง เป็นกลิ่นแบบลอยๆอ่ะ เป็นกลิ่นแบบแสงระยิบระยับของความเป็น Iris มันมีความแบบบางเบาอย่างนั้นนะคะ แต่ตัวนี้ไม่ได้ฟุ้งแบบตะโกนนะคะ แต่ว่าเราก็ได้กลิ่นเขา คนเดียว <laughs> จะได้กลิ่นอยู่คนเดียว คิดว่าไม่น่าจะมีใครได้กลิ่นเท่าไหร่นะคะ เนื่องจากว่าตัวเขาเนี่ยมันเป็น skin scent จริงๆนะคะ ก็ค่อนข้างเบา โบใช้นอนได้เลยนะ ใช้ใส่นอนได้เลย อาบน้ำเสร็จใส่เลย มีความแบบรู้สึกว่าอยากได้กลิ่นแบบนี้ เพราะว่ามันดูแพง สะอาด เป็น Iris ที่ฟุ้งแบบเบาๆ จะบอกว่าฟุ้งยังไงอ่ะ มันเป็นกลิ่นลอยๆนะ สะอาดสะอาด แล้วก็มีความ มีความน่าทะนุถนอมมากสำหรับกลิ่นนี้นะคะ Divine Part อาจจะหาซื้อยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าอันนี้โบก็ฝากคุณทอมซื้อมานะคะ ก็ได้มาแบบชอบมากเลยนะคะ ใช้เยอะมาก ใช้ได้เลยอะ่ะ มันไม่ฉุนไม่ไปเตะจมูกใครเลยนะคะ ถ้าใครชอบกลิ่นโทนแบบไม่ไปทำลายใครก็แนะนำตัวนี้เลยนะคะ ของ Noème ค่ะ หอมมาก ตัวนี้หอมมากจริงๆนะคะ ไม่เหมือนใครนะคะ Noème Divine Part ค่ะ ตัวสุดท้ายค่ะ ตัวนี้ต้องเก็บเอาไว้ในกล่องค่ะ เพราะว่าเป็นลูกรักเลยนะคะ ได้มาจาก FC นะคะ คุณเอิงค่ะ ก็ไปตามล่าหาขวดนี้มาให้โบนะคะ เป็นขวดสุดท้ายของสิงคโปร์นะคะ ไปซื้อที่สิงคโปร์นะคะ คิดว่าน่าจะไม่มีแล้วนะคะสำหรับการเป็น packaging แบบนี้นะคะ เขาจะเป็น packaging ที่มีความเป็นสีม่วง ตรงนี้เป็นกำมะหยี่นะคะ แล้วก็เป็นฉลากเก่าค่ะ เป็นสีทองลายนูนนะคะ สีทองตรงนี้นะคะ ที่เป็นโลโก้ของเขาอะค่ะ ที่เป็นชื่อค่ะ ตัวนี้นะคะ ใช้เยอะ เพราะว่าใช้แล้วมีคนทักค่ะ มีคนทักนะคะสำหรับกลิ่นนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นแบรนด์ Santa Maria Novella นะคะ ก็เป็นแบรนด์เก่าแก่มากๆเลยนะคะ กลิ่นของตัวนี้นะ มีความแปลกนิดนึงนะคะ ทุกคนจะต้องอธิบายให้ฟังว่า เวลาเราใช้กลิ่นนี้เนี่ย ช่วงเปิดของเขาเนี่ย มันจะมีความเป็นแบบเป็นดินดินค่ะทุกคน เหมือนเราขุด Iris ขึ้นมาจากดิน แล้วก็ดมพร้อมกับดิน กระจายตัวดีมากฟุ้งมากนะคะสำหรับตัวนี้เป็นตัวแรกที่ทำเป็น perfume นะคะของแบรนด์นี้ ตัวนี้กลิ่นชื่อว่า L'Iris นะคะ ก็ กลิ่นเขาจะแปลกนิดนึงในช่วงเปิดค่ะ เขาจะมีความเป็นดินดินของ Iris นะคะ แล้วก็มีความค่อยๆนุ่มลงเรื่อยๆ ดินก็จะค่อยๆหายไปในระหว่างที่ dry ไปเป็น middle note เนี่ย ดินจะหายไป แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นกลิ่นของ Iris ที่นุ่มมากค่ะ แต่ตอนช่วงแบบสัก ชั่วโมงที่ 3 ชั่วโมงที่ 4 ไปแล้วนะคะ จนถึงชั่วโมงที่ 8 ไปแล้วเนี่ย บนผิวโบนะคะ เขาจะเปลี่ยนเป็นกลิ่นของดอกไม้ขาวผสมกับ fruity ซึ่งไม่ มันเปลี่ยนมิติไปค่อนข้างเยอะค่ะ แล้วก็แต่ละคนใช้ก็ได้กลิ่นที่ไม่เหมือนกันนะคะสำหรับตัวโบเนี่ยจะมีความแบบหอมแบบเป็นดอกไม้ผสมกับ Iris แล้วก็ดอกไม้ขาว แล้วก็มีความเป็น fruity เบาๆ เป็นกลิ่นที่สว่างสดใสในช่วง base note นะคะ คือตัวเนี้ยติดผิวแล้วก็กระจายตัวดีนะคะ คุณพอนะคะก็มาเจอโบวันหนึ่งค่ะ ก็ ถามว่าโบใช้น้ำหอมกลิ่นอะไร รู้สึกว่าคุ้นๆนะคะ แล้วพอโบบอกชื่อไปว่าโบใช้ L'Iris นะคะ เขาตกใจเพราะว่าคุณพอก็มีน้ำหอมขวดนี้เหมือนกัน แต่ว่าสิ่งที่เขาใช้กลิ่นที่เขาได้ กับกลิ่นที่ได้จากโบเนี่ยคือไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละคนก็คือเคมีไม่เหมือนกัน ตัวนี้ก็เป็นการกระจายตัวดีมาก ทั้งที่วันที่คุณพอมาเจอโบเนี่ยเป็นช่วงบ่ายไปแล้วนะคะ เหงื่อออกเยอะมากเลยอะแต่ตัวนี้ลอยออกมาให้เขาได้กลิ่นได้ทุกคน แล้วก็ติดยาวนานมากก็ค่อนข้างทนุถนอมใช้
ตัวเนี้ย
แล้วก็จะต้องเก็บเขาไว้ในกล่อง เพราะว่าอันนี้ได้มาจากคุณเอิงนะคะ ต้องขอบคุณคุณเอิงมากๆเลยประทับใจในน้ำใจในการเอื้อเฟื้ออะไรต่อกันนะคะ วันนี้ก็เป็นการรีวิวน้ำหอมกลิ่น Iris นะคะ ที่โบได้มาใหม่ แล้วก็ใช้ Iris บ่อยมากๆค่ะใครชอบ Iris บ้างนะคะ มาแชร์กันให้ฟังหน่อยค่ะว่ามีกลิ่น Iris ไหนบ้างที่โดนแล้วก็ประทับใจมากๆนะคะ แล้วอยากจะมาป้ายยาโบบ้างนะคะ ก็เขียนคอมเมนต์กันให้ฟังหน่อยค่ะ ชอบอ่านมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ